ได้รับมรดก 10,000 ล้านวอน แต่ต้องทำตามคำสั่งเสียว่าห้ามใช้หมดเด็ดขาด คุณเจอุกเป็นพนักงานบริษัททั่วไป วันหนึ่งเขาได้รับมรดกเป็นเงินจำนวน 10,000 ล้านวอนจากคุณปู่ผู้ไม่มีทายาทสายตรง เขาดีใจสุดขีดที่จะได้ใช้ชีวิตแบบเศรษฐีอย่างสุขสบายใจ ทว่าคุณปู่ได้เขียนคำสั่งเสียไว้ว่า ข้อแรก ห้ามไม่ให้เงินหายไปแม้แต่วอนเดียว ข้อ 2 อัตราเงินเฟ้อต่อปีให้หักจากผลกำไร คุณปู่ท่านนี้ไม่อยากเห็นลูกหลานใช้เงินตัวเองอย่างล้างผลาญและใช้ชีวิตเสเพล ท่านคิดว่าอีกฝ่ายควรเก่งพอที่จะบริหารเงินมรดกมหาศาลนี้ ถ้าทำได้แค่เงื่อนไขเดียว มรดกก็จะถูกเรียกคืนไปทั้งหมด คุณเจอุกกังวลใจอย่างหนักว่าควรจะทำยังไงดี เงิน 10,000 ล้านวอนไม่ใช่เงินที่คนทั่วไปจะหามาครอบครองได้ง่ายๆ ต่อให้เก็บเงินวันละล้านวอนก็ต้องใช้เวลานานถึง 30 ปี การซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าเป็นการลงทุนที่ดีก็จริง แต่อาจจะเจอผู้เช่าที่ต่อเติมไม่หยุดหย่อน แล้วก็ยังมีเรื่องภาษีโรงเรือนกับภาษีส่วนบุคคลที่ต้องครุ่นคิด การเก็บเงินไว้เฉยๆรับแค่ดอกเบี้ยไปตลอดชีวิตก็น่าจะดีกว่า เพราะถ้านำไปลงทุนหุ้นก็มีความเสี่ยงอีก อย่างน้อยที่สุดฝากไว้กับธนาคาร เงินต้นก็ยังปลอดภัย ได้รับกำไรจากดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ คุณเจอุกจึงเข้าไปดูผลิตภัณฑ์ทางการเงินและอัตราดอกเบี้ยของธนาคารในท้องตลาดแห่งประเทศเกาหลี ณ เวลาปัจจุบันในเดือนเมษายนปี 2020 ธนาคารแห่งชาติ KB ให้ดอกเบี้ยเงินฝากระยะยาวต่อปีอยู่ที่ 0.8% ส่วนโครงการเงินฝากอัดฉีดความพึงพอใจซึ่งเป็นการฝากเงินในระยะยาวของธนาคารสหกรณ์การเกษตร NH ให้ดอกเบี้ยพื้นฐาน 0.75% ในขณะที่โครงการฝากวอนของธนาคารอูรีได้ดอกเบี้ย 0.65% ฟากธนาคารฮานาก็ได้จัดโครงการฝากประจำส่วนตัวโดยให้ดอกเบี้ยเบื้องต้น 0.75% หากดอกเบี้ยมาตรฐานของธนาคารกลางลดลง อัตราดอกเบี้ยของทุกธนาคารก็อาจขึ้นมาแตะที่ 1% เมื่อผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ซื้อไว้ครบกำหนด 1 ปี คำนวณจากดอกเบี้ย 0.8% ซึ่งสูงสุด เงินจำนวน 10,000 ล้านวอนจะได้ดอกเบี้ยเท่ากับ 80 ล้านวอน แต่ต้องเสียเงิน 12,320,000 วอน หรือ 15.4% เป็นค่าเรียกเก็บภาษีดอกเบี้ย ดังนั้นเงินสุทธิที่จะได้รับหลังหักภาษีก็คือ 10,000 กับอีก 67,680,000 วอน เป็นเงินจำนวนมหาศาล คุณเจอุกสามารถใช้ชีวิตแบบเศรษฐีได้โดยไม่ยาก ทว่าเมื่อพิจารณาตามสถิติของประเทศเกาหลี อัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยในระยะเวลา 5 ปี คือ 1.1% โชคยังดีที่อัตราเงินเฟ้อในปี 2019 คือ 4% คิดคำนวณจากเงิน 10,000 ล้านวอนจะเท่ากับ 40 ล้านวอน หากหักเงิน 40 ล้านวอนออกจากกำไร จะเหลือเงินทั้งหมด 27,680,000 วอน เมื่อนำเงินก้อนนี้มาแบ่งเป็นรายเดือนตกแล้วจะเหลือแค่ 2,300,000 วอนเท่านั้น ตอนแรกคุณเจอุกคิดว่าจะได้ใช้เงินมรดก 10,000 ล้านวอนแบบเศรษฐีให้หนำใจ กลับต้องมานั่งเครียดเรื่องที่ขอลาออกจากงาน กรณีของคุณเจอุกให้ข้อคิดหลายเรื่อง ข้อแรก เงินหมื่นล้านวอนเป็นเงินก้อนโตก็จริง แต่ถ้าตั้งใจจะหารายได้จากเงินก้อนนี้อย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดทุนเลย จะได้เงินน้อยกว่าที่คิดมาก ในทางกลับกัน การหาเงินได้ 27,680,000 วอนต่อปีอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต่างจากการมีทรัพย์สิน 10,000 ล้านวอนเลย เพราะรายได้ที่เข้ามาอย่างแน่นอนและตรงตามเวลาที่กำหนด จะช่วยเป็นพลังให้กับทรัพย์สิน 100 เท่า ทรัพย์สินเช่นนี้ถือว่ามีคุณภาพสูง ข้อ 2 การเก็บเงินยากเท่ากับการหาเงิน การหาเงินอาจต้องใช้ทั้งโอกาสและโชคช่วย แต่การเก็บรักษาเงินเป็นคุณค่าที่ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ต้องอาศัยความรู้ ประสบการณ์ และการสั่งสม ข้อ 3 ต่อให้มีเงิน 10,000 ล้านวอนในบัญชี ถ้าเราใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่ายเกินกว่า 27,680,000 วอนต่อปี ทรัพย์สินที่มีก็จะค่อยๆลดน้อยลง เราจำเป็นต้องยอมรับความจริงข้อนี้ ใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายและมัธยัสถ์แทน ในอนาคตข้างหน้าคุณอาจเป็นคนที่หาเงินได้ 10,000 ล้านวอน ผมจึงอยากให้คุณเตรียมใจกับเรื่องนี้เอาไว้ก่อน